สวัสดีเด้อจ้า มาค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ มาอันสวนหลังเฮือนค่ะ เบิ่ง จับอุปกรณ์ก่อน มาค่ะ กินกาแฟนำกันนะคะเด้อ กาแฟ เว้าติดอ่างเนาะค่ะเนาะ กาแฟก็จะแม่นหอมค่ะ มาเบิ่งฟังเสียงพี่นกร้องเพลงให้ฟัง ม่วนแท้ๆ เนาะ กาแฟจ้ะ กาแฟ กาแฟ หอมชื่นใจค่ะ <coughs> เอ้ยว่าน่ะ <coughs> โทษหลายๆ ค่ะ <coughs> เอ้ยว่าน่ะอัดคลิปสั้นเมื่อกี้นี่ค่ะ มาเหลียวเบิ่งเพราะว่ามันเกินนาทีไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ปล่อยยาวไปเลยเด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้ก็นะ คลิปอันกินกาแฟนำสวนเนาะค่ะเนาะ แบบง่ายๆ เบิ่งหน้ามันอันเยี่ยมๆ อยู่เด้อค่ะนี่ <laughs> ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ตอนเช้าๆ ของมื้อใหม่วันใหม่ ก็บ่ต้องว่ากันดอกค่ะเนาะ อันทำอันผู้ใดอยากเฮ็ดแต่ก็ทำไปเลยแม่นบ่คะ เวลามันบ่คอยเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เวลานี่มันไปเร็วเด้อค่ะ เร็วเร็ว <coughs> อากาศดี อันเห็นเพิ่นบอกว่าอาทิตย์นี้หมดอาทิตย์สิเป็นอากาศดี ก็สดชื่นเด้อค่ะ ตอนเช้าๆ แดดออก พี่นกร้องเพลง ลมพัดเย็นๆ เนาะค่ะเนาะ ความสุขอีกแบบว่างั้นเถอะปะ สไตล์เผอสไตล์มันเนาะค่ะเนาะ <coughs> อ่ะ หมดไปแล้วหนึ่งถ้วยค่ะ อันมื้อใหม่วันใหม่ก็เอื้อย Tutaphafan ก็อวยพรเด้อเพื่อนๆ มีแต่ความสุขเนาะค่ะเนาะ สุขที่เราทำ สุขกับอันสิ่งที่เราต้องการไปทำ แล้วก็ไปยืนอยู่ตรงจุดที่เราอยากยืนว่างั้นเถอะปะ แล้วก็อันดับแรกก็ดูแลตัวเองค่ะ แล้วก็ความสุข ความสุขของตัวเอง ความสุขกับคนรอบข้างเนาะค่ะเนาะ เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ การเข้าใจกันนะคะเด้อ แล้วก็การ เปิ้นว่าสิเหลือการอันถ้อยทีถ้อยอาศัยเนาะค่ะเนาะ ก็ว่ากันไปว่างั้นเถอะ เอื้อยก็มีแต่คำว่าขอบคุณที่มาทักทายกัน มื้อใหม่วันใหม่ก็พ้อกันคู่มื้อเนาะค่ะเนาะ ก็บ่เป็นเตอ คลิปนี้ก็เว้าติดอ่างเด้อค่ะ แต่ว่าเอื้อยก็น่ะลงบัดนี้ล่ะ เพราะมาอึอะอึอะอะ มันยังเช้าอยู่ บ่ติดอก อากาศดีแล่นออกมา อันถือหม้อกาแฟออกมาแล้วมานั่งอัดคลิปเลย ก็บ่ว่ากันเนาะ ม่วนๆ เนาะค่ะเนาะ เบิ่งกันม่วนๆ สบายๆ เด้อจ้ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ